เทียนน้อย
ได้
ไอ้ฟอนรู้แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะดิว
ไอ้ฟอนรู้แล้วมั้ง
รู้มั้ง เสียงดัง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. ขอให้เป็นปีที่ 26 ของมึงที่เป็นปีที่ดี
ครับผม
มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม อ่ะ เป่า
ฮึบ เย้
คนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไปครับคนต่อไป
ครับพี่ปอยใกล้เข้าไปกลางคนแล้วเอ้ยก็เอาจริงๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องครับ
ครับผม
ไม่ว่าหน้าที่การงานสิ่งที่อยากทำขอให้สำเร็จทุกเรื่องครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มาพี่ไม้มาด้วย
Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ
เพียง
พี่อวยพรเลยเพื่อนผมหน่อย
ครับผม
ยังไม่รับหัวเลย
ขอให้ ชอกระเช
นี่
ดัง ดัง ปัง ปัง ทั่วประเทศทั่วโลกไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ